ครับสวัสดีครับสำหรับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เป็น สมาชิกแล้วก็ที่ เข้ามาดูเพจ ช่างจัน DIY นะครับ วันนี้ ผมได้ มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับเนื่องจาก มาเครียดจากการทำงานมา ทั้งวันทั้งเดือนนะครับวันนี้ก็เลยพา ลูกๆหลานๆมาเที่ยวนะครับ ผมขอเสนอที่เที่ยวนะครับที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือน้ำตกคลองลาน นะครับ น้ำตกคลองลานกำแพงเพชร นะครับ น้ำตกคลองลานกำแพงเพชร ซึ่งสวยงามมากนะครับสวยงามอยู่ในระดับหนึ่งผมไม่เคยมาเที่ยว แต่มาเที่ยวที่นี่ก็ จะขอนำเสนอนะครับ นี่นะครับน้ำตกคลองลานนะฮะดูที่อันนี้จะมาจุด แลนด์มาร์คที่เห็นนะครับน้ำตก ก็ดูจากข้างบนได้สวยมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพา ไป ลงแล้วไปเดินลงไปดู นะครับแต่ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเจ้าหน้าที่ทางอุทยานนะครับก็งดลงเล่นน้ำ ตอนนี้เรามาดูวิวโดยรอบๆนะครับ น้ำตกแล้วเดี๋ยวจะลงไปเดินข้างล่าง นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ครับน้ำตกคลองลานนะฮะ ก็ยังเป็นตกมาจากข้างบนนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะไหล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 มาตามลำธารนะฮะน้ำก็ใสสะอาดน่าเล่น อยู่ในระดับหนึ่งนะครับน่าเล่นมาก แต่ช่วงนี้วิกฤตโควิดเข้ามาเจ้าหน้าที่นะครับไม่ให้ลงเล่นน้ำเพราะว่ากลัว เชื้อ แพร่กระจายถ้าเกิดมีคนติดเชื้อโควิดมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพากันเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาดูอยู่ที่ตรงนี้แลนด์มาร์กอีกทีแล้วจากที่เราเดินขึ้นมานะครับเราก็มาจะดูช่วงนี้ ภาพวิวนี้ สวยนะครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะ พาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยน้ำตกไหลลงมาเรื่อยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเดินขึ้นมานะฮะก็เห็น มาจนถึงต้น น้ำตกนะฮะหรือว่าทางที่น้ำ จุดแลนด์มาร์คที่น้ำตกลงมานะครับเดินไปเรื่อยก็จะมีศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่บริเวณนี้นะครับ EP นี้เรามาหาความ สุข ปล่อยเครียดปล่อยเขาเรียกอะไรอะเรา เครียดจากการทำงานเครียดจากการที่ว่า วิชาการ มากเกินไป นะฮะ วันนี้เราก็เลยพาท่านมาพักผ่อนหย่อนใจ
ไม่ได้นะ
ที่น้ำตกคลองลาน สวยครับสวยเพราะผมไม่เคยมาเลยตอนนี้ผมก็จะนำเสนอนะครับ
ไม่ได้นะ
สวยมาก นะก็จะมีศาลเจ้าพ่อกัญญลามกะแล้วก็เจ้าแม่กัลยา ผสมท่านดูแลปกป้องสิ่ง สถานที่แห่งนี้อยู่นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ครับถึงแล้วนะครับจุดแลนด์มาร์คของน้ำตกคลองลานนะฮะก็จะมีสายน้ำ จาก บนภูเขาข้างบนนะครับไหลลงมาปะทะกับโขดหินแหล่งต่างๆนะครับมาประสบลงมาที่ ข้างล่างนะครับก็ดูสวยงาม เป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เล่นน้ำนะครับเพราะกลัวเชื้อโรคกลัวบาป นะครับ นำเสนอนะครับน้ำตกคลองลาน นะครับโอเค สวยงาม โอเคนะครับ โอเคนะครับ
สามคนอ๋อ เนี่ยค่ะ อีกคนนึง โอ้
โอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบใจสิ่งใดให้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นแรง กำลังใจให้กับผมและช่างจัน DIY ที่จะนำเสนอแต่สิ่งดีๆมาให้ท่านนะครับ สำหรับ EP นี้เรานำเสนอ สิ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่ว่ายังมีอยู่ในประเทศไทยที่มันสวยงาม นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับโอเคครับEP นี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ